สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะวันนี้ผ้าไหมสวยทั้งนั้นเลยนะคะเป็นผ้าทอยกดอกลายก้นหอยกับลายลีลาวดีนะคะมาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะผ้าทอยกดอกลายก้นหอยนะคะมีหน้านางชายครุยนะคะเป็นผ้าสีพื้นเขียวเหนียวซับสวยๆเลยค่ะเขียวเหนียวซับแบบนี้นะคะมีหน้านางค่ะสีพื้นยกดอกลายก้นหอยไม่ค่อยมีนะคะที่มีหน้านางชายครุยนะคะสนใจทักมานะคะราคาพิเศษ 4,300 บาท 4,300 บาทลดให้ราคาพิเศษนะคะ 4,300 บาทค่ะสนใจทักมานะคะสีเขียวเหนียวซับสวยๆค่ะผืนต่อไปค่ะผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะลายสวยแปลกค่ะทอด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านมีหน้านางแต่ไม่มีขลุ่ยนะคะนี่ผืนนี้ผ้าไม่เต็ม2 เมตรนะคะแต่เนื้อผ้าสวยเหมาะสำหรับท่านที่เอวบางร่างน้อยนะคะขนาดประมาณ1 คูณ 190 เซนค่ะแต่ผืนนี้ที่เอามาเพราะชอบความสวยแปลกนะคะชอบความสวยแปลกและก็ชอบไหมบ้านนะคะผืนนี้สวยค่ะชอบเลยแหละคนขายชอบนะคะ ผืนนี้สวยนะคะ เนี่ยค่ะ สีเหลืองฟ้านะคะ ตัดกันแบบนี้นะคะ เฉียงแบบนี้สวย หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ลายนี้สวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ลดพิเศษ 4,300 บาทค่ะ วันนี้มีแต่รายการลดทั้งนั้นเลยนะคะ ลดพิเศษค่ะ ลด อยากได้ค่ะ หวานข้าว วันนี้อยากได้ข้าวหวานข้าวนะคะ เตรียมหวานข้าวอินทรีย์กันค่ะ วันนี้ไปหนึ่งแปลงนะคะ น้องชายไปดูให้นะคะ น้องชาย ไปหวานให้นะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านเหมือนกัน แต่มีชายครุยนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดี มีหน้านางชายครุยนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ วันนี้ลดพิเศษค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 4,600 บาทค่ะ ผืนละ 4,600 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าดึงออกมาจากไม้แขวนพับ3ก็เลยไม่อยากพับ4ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ สมปักปูมชายครุยทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านเหมือนกันค่ะ ผ้าทอด้วยไหมบ้านผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 4,600 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วค่ะ วันนี้มีแต่ผ้าไหมสวยๆนะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยสมปักภูมิชายครุยนะคะ ทอด้วยไหมบ้าน ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผืนนี้มีหน้านางสองชั้นนะคะ หน้านางสองชั้น ชายครุยค่ะ หน้านางสองชั้นก็มีเสน่ห์แบบหนึ่งนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 4,600 บาท ราคาอยากขายมากๆเลยค่ะ อยากให้รับไปดูแลนะคะ ช่วยชาวนา มีรายได้มาหว่านข้าวด้วยนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ วันนี้นำผ้าไหม ทอยกดอกลายก้นหอยลายลีลาวดีมาให้ทุกท่านได้รับไปไว้ดูแลนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ